ชิวๆไปกับท้าวทองไหลวันนี้ เราก็จะมา รีวิวของสะสมเล็กๆนะครับ ของสะสมของแต่ละคนนั้นก็จะมีอะไรมากมายเยอะแยะ แล้วแต่ว่าจะสะสมอะไรอยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่ ราคาบางครั้งก็ไม่มีค่าอะไร แต่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจ บางครั้งก็มีราคาแพงมากมายนะครับ มีงานโมเดลเนี่ยงานโมเดลอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยโมเดลเครื่องบิน ผมก็สะสมพวกนี้สมัยก่อนก็ไม่ก็ต่อซื้อมาต่อเล่นนี่แหละเป็นงานประกอบ แต่หลังๆมาก็ไม่ค่อยได้ประกอบแล้วเพราะว่าเนื่องจากอายุมากขึ้นสายตาก็มองก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ หลังๆก็ มันไม่ค่อยมีพื้นที่ที่จะมาวางด้วยไม่มีตู้ไม่มีอะไรที่จะมาวางมาก สิ่งที่ประกอบไว้แล้ว ส่วนใหญ่ก็พังเสียหายมั่งตามอายุคือย้ายบ้านบ่อย ย้ายจากอุดรไปกรุงเทพย้ายกรุงเทพไปเชียงใหม่ย้ายเชียงใหม่ไปอุดรอุดรมากรุงเทพวนเวียนไปอยู่อย่างเงี้ยนะตามหน้าที่ราชการนะครับ โมเดลหนึ่งที่คิดว่าตั้งใจว่าจะสะสมอะตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าสะสมว่าความคลาสสิกของกล่องมัน ก็คือ F4 Phantom ถามว่าทำไมต้องสะสม F4 Phantom F4 Phantom เนี่ยเป็นเครื่องบินแบบแรกในชีวิตที่ ได้เห็นตัวจริงๆ ตัวเป็นๆว่างั้นเถอะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยอายุ1ขวบ2ขวบเนี่ย เครื่องบิน F4 ของกองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยเขาก็บินข้ามหัวบ้านหลังคาบ้านเลย ถ้าใครไปดูคลิปที่ผมเคยลงไว้นะครับคือ F16 หรือ Alpha Jet เนี่ยที่เคยลงไว้ก็จะประมาณนั้นแหละ แต่ F4 เนี่ยจะเป็นเครื่องบินที่2เครื่องยนต์ เสียงดังมากนะครับ2เครื่องยนต์ลำหลังๆอ่ะลำด้านหลังของผมอ่ะเสียงดังนะครับ มันก็คิดดูแล้วกัน ทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณ เวลาพูดคุยกับใครก็ต้องตะโกนนะ คิดว่าคือเข้าใจว่าคนอื่นอ่ะเขาไม่ได้ยินเสียงเรา แต่ความจริงอ่ะเราหูตึงนะ โมเดลเครื่องบินที่สะสมอันนึงก็นี่เลย มันเป็นเครื่องบินไข่ เครื่องบินไข่เพราะมันมีความแปลกคลาสสิกดี นอกเหนือจาก แฟนทอมทั่วๆไปที่หน้ากล่องเป็นสวยๆนะครับอันนี้ก็เริ่มสะสมได้ไม่นานหรอก เพราะว่ามันก็ค่อนข้างหายาก โมเดลเครื่องบินไข่เนี่ยมันจะมีเครื่องบินหลากหลายนะครับ แต่ที่เก็บจริงๆคือ F4 Phantom นี่เลยอันนี้กล่องล่าสุดที่เพิ่งซื้อมาเพิ่ง F มาจากในเฟซนะครับ คือชอบหน้ากล่องมันสวยนะแต่ยังไม่ได้แกะดูเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ชวบแกะมาแล้ว นี่โอ้ แวบๆสวยทีเดียว นะครับ งานตัวนี้ F4 เป็น F4 EJ นะครับจริงๆแล้วมันเป็น F4 EJ ของญี่ปุ่น2ลำที่บินคู่กันเป็นภาพการ์ตูนลายเส้นสวยมากจริงๆชอบลายเส้นลักษณะอย่างเงี้ยสมัยก่อนก็จะมีหนังสือพวก Modern Art พวกอะไรต่างๆที่เขาชอบใช้ลายเส้นการ์ตูนแบบเนี้ยมันเป็นลายเส้นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นเขาเลย ดูตาสัญลักษณ์ฮาเซคาวะ เป็นแบบเก่าๆเป็นตาเก่าจริงๆเข้าใจว่าน่าจะเป็นตาสำหรับพวกการ์ตูนนะพวกโมเดลการ์ตูนอะไรพวกนี้มากกว่านะเขาก็จะมีเอกลักษณ์อะไรของเขานอกจากนี้นอกจากกล่องนี้นะ ที่ผมได้มาอันล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้มามันก็จะมีกล่องก่อนหน้านี้นะครับกล่องก่อนหน้านี้ ผลิตเมื่อปี 2531 ถือว่าเก่าที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนอันนี้มันเป็น F15 นะไม่ใช่ F4 F15 เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนอ๋อนี่ไงอยู่นี่เจอละ รางค่อนข้างลึกลับพอสมควร บางทีก็เก็บไว้จนหาไม่เจอนะหลายๆอย่าง รื้อออกมาก่อน ซุกๆอัดๆไว้นะครับ นี่ไงเจอละอ๋อ นี่เป็นเครื่องเป็นหน้ากล่องเป็นคู่นะครับ หน้ากล่องเป็นคู่คือเป็นนี่เป็นการทำครั้งที่2เอาว่างั้นครั้งที่2ของโมเดลไข่ F4 นะครับอันนี้ครั้งที่3นี่เราเห็นนี่ครั้งที่3อันนี้ครั้งที่2นะครับทำเป็นคู่เหมือนกันนะ ทำเป็นคู่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วมีแค่ลำเดียว ไม่ได้มี2ลำมีแค่ลำเดียว กล่องนี้หน้ากล่องก็เนี่ยเป็นรูป F4 EJ นะครับซ้ายมือลำนี้ แล้วก็ส่วนนี้เป็น F4E นะครับเป็นอเมริกัน JV เนี่ยมีเครื่องหมายหาร JV เนี่ย JV นี่คืออยู่ที่โคราชนะครับสมัยสงครามเวียดนามที่โคราชคือก่อนหน้านี้ตอนที่ปี2026อ่ะ2026ที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาทำเป็นลายเนี่ยเขาทำเป็นลาย อเมริกันนะครับทำเป็นลายรุ่น F4E ของอเมริกัน ในนี้ก็จะมีรูปลอกโอ้ก็สวยดีนะ กล่องรูปลอกรูปลอกไม่เหมือนกันสังเกตละรูปลอกไม่เหมือนกันแต่ตอนนี้มันมีรูปลอกญี่ปุ่นด้วย รูปลอกญี่ปุ่นแล้วก็แต่รูปลอกผมเสียแล้วเพราะว่าเป็นคราบเหลืองคราบ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วแต่สะสมอย่างเดียว ผมเพิ่งเห็นว่ามีรูปลอก2อันที่มีส่วนอีกอัน นี่เห็นไหม เขาทำได้2ตัวคือแต่มีโมเดลตัวเดียวนะแต่ว่าสามารถทำได้2ตัวก็คือเป็น F4EJ ตัวนี้นะครับของฝูงบิน302ครับเป็นรูปนกอินทรี302เอกลักษณ์ของเขาเนี่ย ญี่ปุ่นเขาความคิดเขานะ302ก็คือดูสังเกตตรงปีกมันมี3ปีกไอ้สามเหลี่ยม3อันนะครับแล้วก็ ตรงหางนั่นก็เป็นเลขสามเหลี่ยมอันเดียวคือเป็นเลข0ลักษณะเลข0ส่วนตรงขานะมี2อันก็คือเขาถือว่าเป็นเลข2นะครับก็คือ302นั่นเองฝูงบิน302ส่วนนี้ก็เป็นฝูงบินของกองทัพสหรัฐนะครับกองทัพอากาศสหรัฐในสงครามเวียดนาม โมเดลเขานะรูปร่างมันก็จะออกประมาณอย่างนี้เหลืองๆหน่อยซึ่งไม่น่าจะใช้ได้แล้วล่ะแต่ก็เหมาะสำหรับการสะสมเก็บสะสมอย่างเดียวนะครับ ใส่กล่องไว้เหมือนเดิมเก็บสะสม จริงๆ ผมมีอีกตัวหนึ่งโมเดล F4 อีกตัวหนึ่ง ที่เพิ่งได้มาไม่ใช่เพิ่งได้มาได้มาพักใหญ่แล้วน่าจะเป็นอันแรกเลยล่ะรู้สึกจะเป็นโมเดล F4 อันแรกที่ได้มาแต่ว่าของเก่าจริงๆเลยอ่ะที่เขาทำออกมาขายอ่ะครั้งแรกเลยอ่ะเมื่อปี 2026 อ่ะ เคยเห็นเคยจับแต่ไม่เคยซื้อนะครับเสียดายเหมือนกันถ้าเห็นก็น่าจะ ได้ซื้อสักครั้งหนึ่งแหละเก็บสะสม เดี๋ยวมาดูกล่องอีกกล่องหนึ่งอันนี้จริงๆเราคือกล่องแรกของผม ของแรกในชีวิตเลยไอตัว F4 ไข่ตัวนี้นะครับของแรกในชีวิตเดี๋ยวหาก่อนมันอยู่ไหนหนอ อ๋อนี่เจอแล้วอยู่นี่ นะครับ นี่ โอ้โหกันดั้มมีอะไรเยอะแยะเลยกันดั้มนี่ก็ สมัยเด็กๆอ่ะตอนที่กันดั้มออกมาใหม่ๆอ่ะเราก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอกก็ได้เงินไปโรงเรียนวันละ16 บาทนะครับมันก็ซื้อไม่ได้พอโตขึ้นมาแล้วก็ก็ซื้อแต่ก็ไม่ได้ประกอบนะซื้อมาเก็บไว้เป็นของบันไดรุ่นเก่าอ่ะคนเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอกพวกนี้เขามันไม่อะไรนะมันไม่สามารถที่จะทำตกแต่งทำนู่นทำนี่อะไรได้แต่ก็แค่สะสมเก็บความคลาสสิกเก่าๆนะครับ นี่แฟนทอมตัวนี้ เป็น ลายใหม่สวยละเป็นลายการ์ตูนลักษณะอย่างเงี้ย เป็นโมเดล F4 Phantom รูปไข่เนี่ยเป็นตัวที่ 4นะครับเป็นตัวที่4จากทั้งหมด8กล่อง จากทั้งหมด8กล่องที่ฮาเซคาวะทำออกมานะครับ ข้างในก็ไม่ได้ต่างกันอันนี้ก็รูปลอกเหมือนกับตอนที่ทำครั้งที่1ครั้งที่2เมื่อกี้เนี่ยที่ให้ดูคือเป็นรูปฝูงเนี่ยรูปนกอินทรีนะครับฝูง302นะครับนี่นะโอ้รูปแต่รูปลอกดูสวยกว่าเยอะเลย นะน่าจะยังใช้ได้อยู่คิดว่าใช้ได้แต่ว่าก็อย่างว่านะครับสะสมอย่างเดียวไม่ได้ประกอบอะไร ถ้ามองข้างหลังรูปลอกแวบๆข้างหลัง แวบๆเห็นจะมีรูปลอกแบบเดียวกับอันเมื่อกี้เนี่ย นี่ไงโถเฮ้ยแวบๆมาเขาวางไว้ตรงนี้ นี่ไง โอ้นี่โอ้สวยกว่าอันเมื่อกี้อีกใช่ไหม อันเมื่อกี้กล่องเมื่อกี้เนี่ยมันออกเหลืองเป็นคราบเหลืองเลยแต่เนี่ยน่าจะยังใช้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ใช้หรอกก็เก็บไว้เก็บสะสมไว้เพราะมันเป็นความคลาสสิกอย่าง นะครับ อันนี้แต่มันเขียนว่าเข้าใจว่าตรงนี้มันคือเวอร์ชันที่5นะเดี๋ยวต้องไปลองไปสืบค้นดูในเดี๋ยวนี้มันสามารถดูได้ใน Google ไง สามารถเช็คได้ว่าอันนี้มันรุ่นที่เท่าไหร่รุ่นที่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเครื่องหมายอย่างเงี้ยเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงว่าเวอร์ชันที่5แสดงว่ามันจะต้องมีเวอร์ชันไหนที่ผมตามหาไม่เจอ เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกมันจะมีทั้งหมด8เวอร์ชัน8เวอร์ชันแต่เวอร์ชันหลังๆก็จะสวยหน่อย อันล่าสุดที่ทำออกมาที่ผลิตออกมาก็คือของปี 2020 ก็คือปี 2063 ตอนปลดประจำการเป็นลายคลาสสิกตอนปลดประจำการนะครับแล้วก็อัน เห็นว่าหลังๆเขาบอกเขาจะทำออกมาอีกนะเขาจะทำออกมาอีกเป็นเหมือนที่ระลึกปลดประจำการเลยนะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆสะสมกันไปเดี๋ยวก็ไปดูรูป ที่สะสมไว้ว่ามี แบบไหนบ้าง แล้วก็ลองดูแต่ละคนอ่ะเคยมีงานสะสมอะไรบ้าง อันนี้คืองานตัวแรกเลย หน้ากล่องตัวแรกเลย Phantom Boy นะสวย มีโมเดลตัวนี้ด้วยนะ มีโมเดลตัว ปีศาจตัวเนี้ยปีศาจบอยเนี่ย Phantom Boy เนี่ยอยู่ด้วย ลายถ้าดูหน้ากล่องจริงๆอ่ะเป็นลาย ฝูงบิน 302 นะแต่ที่เคยเห็นจริงๆ ส่วนใหญ่คนจะทำเป็นโมเดลลาย กองทัพอากาศสหรัฐซะมากกว่านะตัวนี้ผลิตออกมาเมื่อปี 2026 เป็นครั้งแรกของโมเดล Phantom รูปไข่นี่เลยนะครับ นี่ก็ยังเคยเห็นเคยจับเคย สนใจอยู่แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสซื้อนะครับ เพราะสมัยก่อนก็เอาเงินไปซื้อโมเดลอย่างอื่นซะมากกว่านะครับเครื่องบินไข่มันก็ได้ซื้อเท่าไหร่ อันนี้ก็เริ่มสะสมแล้วอยากตั้งใจอยากจะสะสมเฉพาะ โมเดลไข่ โมเดลไข่ของเครื่องบิน Phantom หรือว่างานโมเดล Phantom ที่สวยๆ
หน้ากล่องนี้
หน้ากล่องนี้ก็สวยพอสมควร แต่ว่ามันเป็นความการรวมกันนะครับระหว่าง F4 Phantom กับ F15 ผลิตออกมาเมื่อปี 2559 นะครับ ก็สวยดีน่าสะสม อีกตัวหนึ่งมันเป็นงานครบรอบ 60 ปี นะครับ 60 ปี ADTW เนี่ย น่าจะหมายถึงฝูงบินทดสอบนะฝูงบินทดสอบของกองทัพ ของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นนะครับฝูงบินทดสอบ ซึ่งปัจจุบันฝูงบินทดสอบนี้ก็ยังอยู่นะ ยังอยู่ก็มีเครื่องบินหลากหลายนะมีทั้ง F4 มี F15 มี F2 มีอะไรต่างๆเนี่ยหลากหลายดี ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ทำออกมาเป็น Limited Edition ก็สวยดีเป็น รูปการ์ตูนผู้หญิงกำลังเพ้นสีเครื่องบินลายพิเศษนะครับลายพิเศษในโอกาสครบรอบ ในโอกาส Final Year นะครับที่ในการปลดประจำการของเครื่องบิน ฝูงบิน 302 เนี่ย Phantom ของ 302 302 เนี่ยเขาปลดประจำการเมื่อปี 2019 นะครับโมเดลตัวนี้ก็ทำออกมาเนี่ยแหละก็คือปี 2019 เนี่ยก็คือ 2062 นะครับที่ทำออกมา ตอนนี้เป็น Limited Edition เขาบอกว่าตอนนี้มันหมดแล้ว ถ้าดูจากในเว็บในอะไรต่างๆไม่มีขายแล้วบอกว่าถ้าไปเจอเนี่ยก็รีบซื้อได้เลยนะครับสำหรับนักสะสมนะ แต่ถ้าคนซื้อมาต่อมาอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ชอบแต่ลายอ่ะมันจะมีรูปลอกลายนี้ให้เลยนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าเอ้ยต้องซื้อ2ลำนะครับ2ลำเพราะว่ามันมีลายรูปลอกอ่ะคนละแบบนะครับไอ้ลายสำหรับสีขาวกับลายสำหรับสีดำนะก็สวยๆน่าสะสมอีกกล่องนี้ก็เป็น Limited Edition อีกตัวหนึ่งของ Hasegawa ทำออกมาล่าสุดนะแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอันสุดท้ายล่าสุดที่ทำออกมาก็คือเป็นฝูงบิน 301 นะครับ Phantom Forever 2020 นะฝูงบิน 301 เป็นฝูงบินสุดท้ายที่ประจำการของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่นนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ฝูงบินก็คือเป็นรูปกบนะครับกบที่หางเนี่ยสังเกตดู ทั้งฝูงบิน 302 ที่กล่าวไปเมื่อกี้แล้วก็ฝูงบิน 301 เนี่ยปัจจุบันก็ประจำการด้วยเครื่องบินแบบ F-35 นะครับกองทัพอากาศญี่ปุ่นกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่นก็ประจำการด้วย F-35 แล้วก็เป็นอันว่าจบสิ้นการประจำการของ Phantom นะครับกล่องนี้ก็เป็น Limited Edition ก็น่าจะลายเนี้ยลายที่เห็นเนี่ยครับรูปลอกก็เป็นอะไรที่น่าสะสมอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่มีก็เห็นแวบๆเหมือนกันว่าเขาขายอยู่ประมาณ 600-700 บาททีเดียวนะค่อนข้างจะแพงพอสมควรแต่ก็น่าสะสม อันนี้ที่เขาขายอยู่ในเว็บต่างประเทศนะครับ ก็อยู่ที่นี่ราคาประมาณเนี้ย26 ปอนด์นะน่าจะเป็น 26 ปอนด์ ก็ความคลาสสิกของมันเป็นตัวเก่านะนี่เห็นไหมมันมี คือเรื่องของเรื่องก็คือมันมีตัวนี้ด้วยมันมี arm ให้ด้วย คลิกเข้าไปดูมันมี arm ให้ด้วยนะนี่แต่นี้มันเขาเป็นตัวอย่างให้ดู arm สะสมเลยก็เลยราคามันก็เลยแพงนะครับ ราคาก็เลยแพงอ๋อนี่มันเป็นงานโมเดลตัวนี้ นะครับ งานโมเดลตัวนี้งานก็คล้ายๆกันอ่ะคิดว่านะงานก็คล้ายๆกัน อันนี้ผมก็มีทั้งหมด3กล่อง กล่องมันก็สวยไปคนละแบบเห็นไหม กล่องความคลาสสิกอะของหน้ากล่องอะมันสวยงามนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสะสมน่าเก็บสะสม ของงานพวกนี้บางครั้งก็เลยไม่อยากจะต่อนะครับแค่เก็บสะสมอย่างเดียว สำหรับวันนี้เราก็มาชมกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวต่อไปเราก็นำเสนอเรื่องราวต่อๆไปแล้วค่อยมาติดตามกันว่าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรสวัสดีครับ